นี่จะพามึงไปเที่ยวรีบนอนไปเที่ยวไหนเหรอเออนะ่ะไปถึงแล้วรู้เองอ่ะก็ะะได้ทำไมไปจ้างยายปั่นจักรยานแค่นี้มึงทำเป็นบน่นกูนั่งเฉยเฉยปวดหลังจะไตาหายังไม่บ่นเลยอันนี้มุกเป่ายายมุกหาอะไรอ่ะตะกาขขังหลังนี่มันทำกูเสียบาลาัลันนั่งเก้งหลังเื่ยจะไตาหายังไม่ล้วรีบปันนี้ถึงเปลวายา ไโบแล้วจ้าโอ้โหสวยจัง น้ำใสไหลยเย็นเห็นตัวปลาแวกไหวในกระไลอยู่ไหวไหวผมว่ามันแปลกแปนะยายอันนี้ยายแต่งเองสุดทอนผู้จริงนี่เขาแต่งกร้อนเก๋งไม่ใช่เหรอทำไมมันออกมาแปลกแปลกไม่มืออย่าเถียงกูเรียนมายายมีงูด้วยน้ำใสไหลยเย็นเห็นตัวงูแวกไหวในรูป,ปูอยู่ไหวไหวอันนี้เรียนมาเลยยาย กูแต่งเองน้ำใสไหลเย็นจะขยี้เลยนักนะเออกูก็เริ่มตันแล้วเหมือนกันธรรมชาติลมลื่นแบบนี้หายากแล้วนะเอะโอฮ่อ,โอ,โอักธรรมชาติเฮ้ยทำไมมันอยู่นอกแหหมดวะก็ยายทอดแหไม่บานไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาใหม่มันหนีไปหมดแล้วยาย เอาขนมปังลอ่อมันเดี๋ยวมันก็มาเอ้ยยายเอามาล,อลอ่อปลาเออกูคิดอะไรเพลินไปหน่อยเออมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะจังหวะนี่แหละโอ้โหเยอะแยะเลยอะได้เยอะเลย วีตังใช่ละงานนี้เลือกกินเหลือใช้คอยเอาไปขายตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงโยมมาถอดแหตรงนี้ได้ยังไงดีมันเขตอภัยทานเห็นไป้ายไหมเห็นถึงไดนมาถอดแหตรงนี้ไงอ่านหนังสือไม่ออกป่าน,นี่ยมอมกานออกสิเขตอภัยทานก็คือทานได้แล้วให้อภัยแล้วตอนอีพีห้าทำไมบอกอ่านหนังสือไม่ออก วันนี้ขออ่านออกก่อนเอาไว้คิดบุกอ่านหนังสือไม่ออกได้อีกค่อยอ่านไม่ออกอีกที่ก็ยังไม่สายเฮ้ยตรงนี้หาปลาไม่ได้เดี๋ยวแจ้งตำรวจจับเลยเป็นพระโกหกได้ยังไงปักป้ายว่าให้อภัยแล้วยังจะมาแจ้งตำรวจจับยายนี่มั่วละอภยทานหมายถึงการให้อภัยให้อภัย่ะใจแล้วแต่ในบริบทนี้หมายถึง เราให้ความไม่ต้องกลัวแก่บุคคลนั้นแปลว,ว่าบุคคลนั้นไม่ต้องกลัวเราปลาพวกนี้ไม่ต้องกลัวเราเราไม่ทำอันตรายแก่พวกแกอภัยท่านั่งอมิสท่านั่งชิดหนา้าดีการให้อภัยทานย่อมชนะเสียซึ่งการให้ทานทั้งปวงชะนีเอ,อ้า ไปไหนกันแล้วเองไปทําแดดเดียวขายตลาดไ้หลายตังนั่นเนี่ยโอ้โหเยอะแยะเลยเวคัดตัวใหญ่ๆสองสาตัวไว้แกงส้มเอาไว้ใส่บาทพรุ่งนี้เช้าโอ้โหยายนี่ช่างใจบุญสุดทางนนจริง <c oughs>